ปึ๊บหลังจากที่นอนตื่นมา อันนี้จะเป็น part พิเศษนะ เพราะว่า มันมี อ่า ไปไหนแล้ว เอ๊ะ งานแข่งรถไปไหนหมด อ๋อ นี่นี่ มันเป็น quest เสริมอะเหมือนกับให้เราแข่งรถภายในเมืองอะซึ่ง ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมีเปล่าอะจำไม่ได้แต่ไม่เคยเห็น คิดว่าไม่มี อันนี้น่าจะเป็นอันใหม่ ก็คือตอนนี้เล่นนอกรอบอยู่ จะไม่ได้อยู่ในโหมดในเรื่องนะ ไม่พูดถึงละกัน นอกรอบก็คือนอกรอบ เงินล้านสี่เลเวลห้าสิบเก้าแล้ว ส่วนเส้นทางหลักนี่ น่าจะห้าสิบนิดๆช่างมันไม่พูดถึง part นี้จะเป็น part พิเศษที่เราจะมาแข่งรถสักสามแมตช์นะ หรือว่ามันมี อ่ะ มันมีมากกว่านั้นใช่ไหม เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน ถ้ามันแป๊บเดียวก็ กะว่าจะเอาให้ครบเลย แต่ถ้ามันนาน ก็ ก็ยังไงดี ถ้ามันนานเหรอ ไม่นานหรอกแป๊บเดียว ไป ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลา อ๋อ ก็จะบอกว่าซื้อรถใหม่มาด้วยนะ ได้มอไซค์ใหม่ ได้รถใหม่ มอไซค์คล้ายๆทรงมอไซค์ตำรวจอะ เออ มันขับ มันขับช้าแต่รู้สึกว่ามันเลี้ยวไวกว่า เลี้ยวดีกว่า แล้วก็รถ รถติดอาวุธ รถหุ้มเกราะ นี่มอไซค์คล้ายๆมอไซค์ตำรวจ ทรงเดียวกัน กับตัวนี้ รถติดเกราะมีทั้งปืนกลแล้วก็มี missile มันไม่เหมาะกับพื้นที่ที่มีหลังคา เพราะว่ามันยิงติดหลังคา มันจะเป็น missile แบบยิงย้อยลงหัว อ่า ช่างมัน เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปใช้ แข่งรถนะ ต้องใช้ความเร็ว ไอวีมันเป็นนักซิ่ง อ่ะ จุดนี้
Huh. Okay, folks, get to your rigs. Time to crunch some steel and bash some heads. Everyone ready?
พร้อมยัง
Whatever, asshole.
เสียสองพันได้หมื่นหนึ่ง แปดพัน
Three, two, one.
อ่ะ ไปแล้วสอง
Neutralize the target!
เรียบร้อย เราจะไปแบบไม่รอใครเลยนะ ว่าเราจะไม่ยิง มันยิงไม่ได้คันนี้
God damn it! Regroup!
มันยิงได้แต่มันต้องเปิดประตูข้างออกมา มันเสียจังหวะ สาเหตุที่เอาคันนี้เพราะมันแรงไง สองร้อยแล้ว สองร้อยแล้ว ไปเลย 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 มาได้ครึ่งทางแล้ว เราไม่ต้องไปหวังแบบยิงอะไรคนอื่นหรอก เราอย่างเงี้ยสนุกเลย สนุกอะไรเราทิ้งห่างแบบไปนู่นแล้ว <laughs> ถ้าเรามาแข่งรถอะ เราไม่ได้มาฆ่าคนใช่ป่ะ เราก็โฟกัสที่การขับรถ โอ้ อะ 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 อะไรเอ่ย โอ้ <laughs> ทำไมรถกระพริบ <laughs> โอ๊ยหาย อื้อหือ
Fuck.
ไม่ เสีย โอ้ย
Fuck. Oh, V.
มันพลาด ตอนท้าย อด โอ้เสียหายหลายล้านเลย แย่ว่ะ โอ้ไปเสียจังหวะไอตอนเลี้ยวตอนท้ายนิดเดียวเอง แย่แย่แย่ ลงไปเด็กพวกเองอะ เสียหายหลายล้านเลยอย่างงี้ แม่งมาเสียจังหวะตอนท้ายตอนเลี้ยวโค้งนิดเดียว เออ แต่เราไม่ชำนาญ ขนาดวิ่งมาไม่เร็วเรายังเลี้ยวไม่คล่องเลย เรา control รถไม่ได้เลย ต้องไปฝึกอีกเยอะเลยเนี่ย ไม่เป็นไร มาต่อ เวลาเข้าเมืองแล้ว เอฟ พี เอส ร่วง ว้าว เอ๊ะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า อ้าวเลยมาแล้ว ข้างหลัง เปลี่ยนเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ เอาคันขาวมาใช้ มาแก้มือหน่อยดิ สวัสดีตำรวจ เอ้า ทำไมเป็นคันดำ เอ๊ะ เดี๋ยว ขาว หรือดำ ขาว เออ สับสน งงละ แก้มือ แก้มือ
Last bets, last bets! Don't miss your chance to win! Not like it matters. <laughs> Too late to back out anyway.
เรา สตาร์ทแถว
Strap in, pray to your gods, and get ready to go for pay dirt!
สอง
Three, two, one!
เคาะไปทีนึงเบาๆ โหโค้งเยอะว่ะ
Slow down, Turbo. You'll get us killed. Again.
มันช้าไม่ได้ จอน ช้าก็แพ้ดิ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ให้แซง ไม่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 ใช่อาวุธไม่ใช่อาวุธ มีแอร์เบรกข้างถนนให้ด้วยเมื่อกี้ รถพังก่อนแน่เลย ไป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  อีกสามจุดทนไว้ทนไว้สู้เขา เย่ โอ้ เอ
Huh.
อ
Ka-ching.
ประตูรถหายไปเลย ได้อะไรมา มหกรรมอุ้ยลดราคารถเหรอ รถในร้านค้า ว้าว จากที่ไหนอีก อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวมันมากกว่านั้นดิ หมดแล้วเหรอ ถามจริง หรือว่ามันได้แค่นั้น อ้าว หมดแล้ว หมดแล้ว อ้าว โอ้ เป็นคลิปสั้นๆ อ่ะแถมแถมแถมภารกิจนอกอันนึงแล้วกัน ทำไมรถมาเกยตื้นอยู่ตรงนี้ลูก เปิดไฟรถสีเขียวด้วย เราเปลี่ยนชุดแล้วนะ อ่ะโมกัน คือตั้งแต่ดู Fallout มาแล้วก็แบบแม่งบ้าเลย <laughs> มันมันไม่มีชุดที่มันคล้ายอะไรเนี่ยอะไรมันโอเคที่สุดแล้วแหละ เออ ชุดของ Netrunner ก็โอเคตามนั้นแหละ โอ้ ยกตูด ยกตูดขับรถ ภารกิจที่เอาไว้หาเงิน หาค่าประสบการณ์ ไปไหนอะ ลงไปข้างล่าง โรบ
Balance keeps Night City alive. Without it, we'd all be at each other's throats. Corps, gangs, mercs, everyone. And where do fixers fit in? If one side starts to get too much power, a fixer can help tip the scales toward the other, discreetly. Think about it. Balance keeps biz from running dry. Anyway, why the lecture, right? Because it's time for a little intervention. Check the attachment.
ให้เก็บเงียบหรือเปล่า หลุด หลุดจากระยะ หลุดจากระยะ เรียบร้อย กำลังออกมาคนหนึ่ง เป็นกระจก
Making waves in Tokyo, Sydney, and Paris, their next stop is on your doorstep. Night City, expect the unexpected.
เก็บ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  มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย ถือว่า stealth ยังไม่แตกเนาะ แค่ alert แต่มันยังไม่รู้ตัว เก็บ
Well, like, yeah, I'm watching that. Yep, having a grand fucking time. Nah, she's the one cracking up. I just gotta make sure she don't starve. No, gonna have to skip legs today. Gotta plant my ass here till tomorrow. Yeah, dude, you too.
สองคน เรียบร้อย ถือเป็นงานที่เงียบ เรียบร้อยใช่ไหม ถ้าออกหลังร้านหรือเปล่า จะเอ๋
Excellent. Equilibrium sometimes demands sacrifices. Contract closed.
เอส achievement ด้วย <laughs> สำเร็จจบทุกคนนั่นแหละปิดคลิป อันนี้เป็น part นอกนะ มีข้อความมาสองอันเรายังไม่อ่าน เพราะว่าเดี๋ยวไปอ่านในเนื้อเรื่องหลักแล้วกัน โอเคปะ ได้มาสามหมื่นเลยอ่ะ มีอยู่ล้านห้าแล้วว่ะ โห รวยรวยรวย นี่คือ เออ นี่คือชุดล่าสุดที่เราใส่ อ่า เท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  V อืม ย่อยทิ้ง ห้าร้อยกว่าแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาไปอัปเกรดโครม เนี่ย ระหว่างที่ไป quest นอกอะมันได้อันนี้มาด้วย กางเกง รองเท้าของจอห์นนี่ ขาดอะไรอีกอะขาดเสื้อป่ะ ขาดแว่น แล้วก็ปืน ซึ่ง รถ รถกับปืนนี่ต้องรอให้โรกติดต่อมา ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี quest ขึ้นมา แปลว่าเรายังทำภารกิจไม่ครบถ้วน ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะพยายามแล้วกัน ตามนั้น เซตอาวุธ อ่ะ มีเปลี่ยนดาบนิดหน่อย นิดเดียว เบียโค อันนี้ได้มาจาก อ่า นี่ คุณยาย วาคาโกะ คุณยายให้ดาบมา ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ปืนสไนเหมือนเดิม ปืนพกเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนชุดแค่นั้น อ่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนนิดนึง ไอ ตอนแรกเราใช้หมัด หมัดใช่ป่ะ เราเปลี่ยนเป็นปืน ปืน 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 ปืนไฟฟ้า มีระเบิด มีรัศมีระเบิดด้วย ก็เอาไว้จัดการศัตรูที่เป็นกลุ่ม อยากลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้าง โอเค เข้าใจตรงกัน ตามนั้นแหละ เราไปเจอกันใน part หลักทุกคน ไปแล้ว แวะมาแค่นี้ บ๊ายบาย ยูฮู